ครับผมสวัสดีปีใหม่นะครับสำหรับเดือนมกราคมนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดไม่จำกัดปริมาณนะครับซิมใหม่แบบเติมเงินนะครับหรือจะเป็นเบอร์เดิมย้ายค่ายนะครับประจำเดือนมกราคมปี 2565 ปีใหม่นี้นะครับผมเงื่อนไขในการสมัครนะครับก็ต้องเป็นซิมใหม่นะครับลงทะเบียนเปิดเบอร์ภายใน 7 วันหลังจากลงทะเบียนเปิดเบอร์นะครับก็สามารถสมัครโปรตัวนี้ได้นะครับและก็หรือผู้ที่ต้องการใช้เบอร์เดิมนะครับก็ทำเรื่องย้ายค่ายมาก็สามารถสมัครโปรตัวนี้ได้นะครับสำหรับโปรตัวนี้สามารถสมัครต่อเนื่องได้จนครบ 6 เดือนนะครับผมจะมีตัวความเร็ว 4 เมก 15 เมก และก็ 20 เมกนะครับ ทุกค่ายเลยนะครับ AIS dtac และ ทรูมูฟ ครับก็มาดูกันที่ค่าย AIS ก่อนเลยนะครับผมสำหรับซิมที่แนะนำให้สมัครนะครับ จะเป็นซิม Super Social นะครับผมสำหรับซิมอื่นๆ ในราคา 50 บาท ก็สามารถสมัครได้เช่นเดียวกันนะครับ ในกรณีที่เป็นซิมใหม่แบบเติมเงินนะครับผมแล้วก็ซิมที่ไม่สามารถสมัครได้ก็จะมีอยู่ซิมเดียวนะครับก็คือซิม True Fi เท่านั้นนะครับ มาดูโปรที่ผมคัดมาเลยนะครับ จะมีอยู่ 3 โปรด้วยกันนะครับ ก็โปรความเร็ว 4 เมกนะครับ ราคา 150 บาท ฟรี Wi-Fi ไม่จำกัดนะครับ ใช้ได้นาน 30 วันนะครับ สมัครต่อเนื่องได้ 6 เดือนนะครับผมกดสมัครดอกจัน 777 ดอกจัน 967 ดอกจัน 953 467 ชาร์ปแล้วกดโทรออกครับ ต่อไปจะเป็นตัวความเร็ว 15 เมกนะครับผมฟรี Wi-Fi นะครับ ราคา 200 บาทนะครับ ใช้ได้นาน 30 วันนะครับ กดสมัครนะครับ ดอกจัน 777 ดอกจัน 9126 ดอกจัน 953467 ชาร์ปแล้วกดโทรออกครับ ต่อไปนะครับจะเป็นตัวความเร็ว 20 เมกนะครับ ราคา 300 บาทใช้ได้นาน 30 วันนะครับ สามารถสมัครต่อเนื่องได้จนครบ 6 เดือนนะครับ กดสมัครดอกจัน 777 ดอกจัน 9124 ดอกจัน 953467 ชาร์ปแล้วกดโทรออกครับ ครับสำหรับโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายนะครับของ AIS one-2-call เพียงสมัครโปรเน็ตโปรใดโปรหนึ่งไปนะครับก็สามารถสมัครโปรโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายนะครับของ AIS ราคา 59 บาทราคารวมภาษีนะครับโทรฟรีทุกเครือข่ายสูงสุดครั้งละไม่เกิน 15 นาทีนะครับถ้าจะเกิน 15 นาทีให้วางสายก่อนแล้วโทรใหม่ได้นะครับและก็ได้รับชม Play Family ฟรีอีกด้วยครับตลอดเดือนเลยนะครับ30 วันนะครับราคา 59 บาทราคารวมภาษีนะครับถ้าสมัครโปรเน็ตโปรใดโปรหนึ่งไปแล้วก็กดสมัครไปได้เลยนะครับ วิธีกดสมัครนะครับ ดอกจัน 777 ดอกจัน 9184 ดอกจัน 953467 ชาร์ปแล้วกดโทรออกครับ แล้วก็ระบบจะหักเงิน แล้วก็มีข้อความ SMS มานะครับ ก็สามารถโทรไม่อั้นทุกเครือข่ายและพร้อมทั้งดู Play Family ผ่านแอป Play Family ของ AIS ได้เลยนะครับผมต่อไปนะครับก็จะเป็นของค่าย dtac ก็จะมี 3 โปรด้วยกันเหมือน one-2-call เลยนะครับก็ซิมที่แนะนำให้สมัครนะครับก็จะเป็นซิม Happy Internet นะครับซิมที่สมัครไม่ได้ก็จะมีซิม Tourist นะครับผมของ dtac นะครับแบบเติมเงินนะครับแล้วก็เงื่อนไขการสมัครก็คือต้องเป็นซิมใหม่ หรือว่าเป็นเบอร์เดิมย้ายค่ายมานะครับมาดูโปรแรกกันเลยนะครับโปร 4 เมกนะครับราคา 150 บาท ราคารวมภาษีนะครับใช้ได้นาน 30 วันนะครับสมัครต่อเนื่องได้ 6 เดือนนะครับผมกดสมัครดอกจัน104ดอกจัน445ดอกจัน1243438 sharp แล้วกดโทรออกครับต่อไปจะเป็นตัวความเร็ว 15 เมกนะครับราคา 200 บาท ราคารวมภาษีนะครับผมใช้ได้นาน 30 วัน สมัครต่อเนื่องจนครบ 6 เดือนนะครับตามเงื่อนไขของมันนะครับกดสมัครดอกจัน104ดอกจัน446ดอกจัน1243438 sharp แล้วกดโทรออกครับต่อไปนะครับจะเป็นตัวความเร็ว 20 เมกนะครับราคา 299 บาท ราคารวมภาษีนะครับใช้ได้นาน 30 วันสมัครต่อเนื่องได้ 6 เดือนนะครับผมกดสมัครดอกจัน104ดอกจัน299ดอกจัน1243438 sharp แล้วกดโทรออกครับต่อไปจะเป็นตัวโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายเพียงสมัครโปรเน็ตโปรใดโปรหนึ่งไปนะครับก็สามารถสมัครโปรฟรีโทรฟรีทุกเครือข่ายได้นะครับราคา 50 บาท ราคารวมภาษีนะครับกดสมัครดอกจัน104ดอกจัน90ดอกจัน1243438 sharp แล้วกดโทรออกครับสำหรับ dtac มีเพียงเท่านี้นะครับต่อไปมาดูของ True Move นะครับ True Move ก็เป็นแบบเบอร์ใหม่นะครับลงทะเบียนภายใน 7 วันหลังจากลงทะเบียนเปิดเบอร์หรือจะเป็นเบอร์เดิมย้ายค่ายนะครับต้องเป็นซิมแบบเติมเงินด้วยนะครับย้ำอีกทีหนึ่งนะครับมาดูตัวแรกกันเลยนะครับสำหรับ True Move นะครับความเร็ว 4 เมกนะครับราคา 150 บาท ราคารวมภาษีนะครับกดสมัครดอกจัน900ดอกจัน9859 sharp แล้วกดโทรออกครับต่อไปนะครับจะเป็นตัวความเร็ว 15 เมกนะครับตัวนี้ถือว่าคุ้มที่สุดนะครับราคา 200 บาท ราคารวมภาษีนะครับแล้วก็กดสมัครดอกจัน900ดอกจัน2210 sharp แล้วกดโทรออกครับต่อไปจะเป็นตัวความเร็ว 20 เมกราคา 300 บาทนะครับกดสมัครดอกจัน900ดอกจัน9786 sharp แล้วกดโทรออกนะครับทั้ง 3 ตัวนี้ก็จะมีฟรี Wi-Fi ให้ด้วยนะครับของ True Move นะครับต่อไปจะเป็นตัวโทรฟรีทุกเครือข่ายนะครับสำหรับ True Move เพียงสมัครโปรเน็ตโปรใดโปรหนึ่งไปนะครับก็สามารถสมัครโปรโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายได้นะครับราคา 50 บาทนะครับราคารวมภาษีนะครับกดสมัครดอกจัน900ดอกจัน4953 sharp แล้วกดโทรออกครับเพียงเท่านี้ก็จะสมัครโทรฟรีทุกเครือข่ายได้ครับต่อไปนะครับก็จะเป็นวิธีการสมัครต่อเนื่องทุกค่ายเลยนะครับคือเราต้องเติมเงินไปให้ระบบมันหักพอหักนะครับก็คือเติมเงินไปเดี๋ยวระบบมันจะต่ออายุให้แบบอัตโนมัตินะครับผมก็เพียงเท่านี้นะครับเช่นเราเติมโปรเน็ต15 เมกราคา 200 บาทไปนะครับพอมีข้อความแจ้งเตือนมาท่านจะหมดอายุวันนี้วันนี้วันนี้ ท่านก็เติมเงินไปก่อนเลยครับตามโปรเดิมที่เราสมัครมานะครับเช่นเราเติมโปร200 บาทไปนะครับเราก็เติมเงินไป200 บาทระบบมันจะหักไปเองนะครับสำหรับผู้ที่สมัครโทรต่อเนื่องต้องการโทรต่อเนื่องไว้ด้วยก็บวกไปเพิ่มอีก50 บาทหรือว่า59 บาทนะครับแล้วแต่ค่ายที่เราสมัครนะครับผมเพียงเท่านี้เราก็จะสามารถสมัครโปรอินเทอร์เน็ตพร้อมโทรฟรีทุกเครือข่ายได้แล้วสำหรับโปรเน็ตประจำเดือนมกราคมปี 2565 นี้ปีใหม่นี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับโชคดีปีใหม่นะครับ